วัดโคกสุภาราม ต้อนรับพุทธศาสนิกชนในเขตพื้นที่และข้างเคียง ต่างเดินทางเข้าร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2567 กว่า 200,000 บาท ณ ที่พักสงฆ์โคกสำโรง ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ
เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 เวลา 10 นาฬิกา ที่ที่พักสงฆ์โคกสำโรง ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พระครูสุภาจารนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม เมตตาเดินทางมาเป็นประธานอุปถัมภ์ฝ่ายสงฆ์ โดยมีพระประหลัดกิติทัศน์ เลขาเจ้าคณะอำเภอจักราช รักษาการหัวหน้าที่พักสงฆ์โคกสำโรง เป็นประธานดำเนินงานในการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลององค์ผ้ากฐินสามัคคี ประจำปี 2567 นะคะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 12 โดยมีคุณพ่อวิเชียรเพชรกระโทก และคุณแม่ม่วงทานกระโทก เป็นประธานองค์กฐิน พร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโยประธานร่วมสมทบองค์กฐินค่ะ พร้อมด้วยคณะกรรมการชาวบ้านโคกสำโรง นายประเสริฐตวยกระโทก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 นายอมรินทร์แจ่มเรือน และนายนิธินันท์สุปัญญเดชา ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 นายอิทธิพลคำริน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีละกอ ตลอดจนข้าราชการ พ่อค้าประชาชน ชาวบ้านโคกสำโรง ผู้มีจิตศรัทธาต่างร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ซึ่งในปีนี้นะคะ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมทอดกฐินถวายกว่า 200,000 บาทอย่างชื่นมื่นและอบอุ่นค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานนะคะ จัดให้มีพิธีแห่องค์กฐินสามัคคีรอบพุทธมณฑลหน้าศาลาการประเรียนจำนวน 3 รอบ ก่อนทำพิธีถวายองค์กฐินตามลำดับพิธีการ ซึ่งการทอดกฐินในครั้งนี้นะคะ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่พักสงฆ์โคกสำโรง สนองนโยบายคณะสงฆ์ตามมติมหาเถรสมาคม พร้อมอำนวยความสะดวกให้แก่ศาสนิกชนในการบำเพ็ญกุศล จึงจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการซ่อมแซมบูรณะเป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ